คำว่าอยู่เป็นเพื่อน ไม่ใช่คำว่า在做朋友นะคะ แต่คือคำนี้ค่ะ陪陪คำนี้เป็นคำกริยานะคะ มีความหมายแปลว่า อยู่ด้วย อยู่เคียงข้าง อยู่เป็นเพื่อน ถ้าใครที่ชอบฟังเพลงจีนนะคะ ก็จะได้ยินคำนี้บ่อยๆค่ะ นอกจากนั้นคำนี้ยังสามารถใช้ในประโยคทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ โดยโครงสร้างการใช้จะเป็นประธานที่หนึ่งตามด้วยคำว่า陪บวกด้วยประธานที่สองตามด้วยคำกริยาค่ะ อยู่เป็นเพื่อนทำอะไร หรือในบางประโยคจะไม่มีคำกริยาก็ได้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนเฉยๆ อยู่เคียงข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่า陪กันค่ะ需要我陪你吗？需要我陪你吗？需要我陪你吗？ต้องการให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม คำว่า需要คำนี้แปลว่าจำเป็นนะคะ แต่ในประโยคนี้แอดแปลว่าต้องการ แต่ความหมายที่แท้จริงของคำนี้จะตรงกับคำว่าจำเป็น หรือคำว่า need ในภาษาอังกฤษมากกว่าค่ะ และคำว่ามาเป็นคำลงท้ายคำถามนะคะ แปลว่าไหมหรือไม่需要我陪你吗ต้องการให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม ต้องการให้ฉันอยู่กับเธอไหม陪我去买东西吧。陪我去买东西吧。陪我去买东西吧。ไปซื้อของเป็นเพื่อนฉันนะ สังเกตว่าประโยคนี้จะละประธานที่หนึ่งนะคะ และประธานที่สองก็คือคำว่า我ฉัน陪我เป็นเพื่อนฉัน คำว่า去แปลว่าไป买东西แปลว่าซื้อของช้อปปิ้ง และคำว่าป่ะเป็นคำลงท้ายคำชักชวนนะคะ แปลว่าเถอะ นะ สิ陪我去买东西吧ไปซื้อของเป็นเพื่อนฉันนะ ไปซื้อของเป็นเพื่อนฉันเถอะ你能不能陪我？你能不能陪我？你能不能陪我？เธออยู่เป็นเพื่อนฉันได้ไหม คำที่ใช้ในการร้องขออีกคำที่คนจีนมักใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่าหนึ่งปู้หนึ่งแปลว่าได้ไหม สามารถทำได้ไหม你能不能陪我เธออยู่เป็นเพื่อนฉันได้ไหม เธออยู่กับฉันได้ไหม 怎样都好，有我陪你。怎样都好，有我陪你。怎样都好，有我陪你。จะอย่างไรก็ดีไปหมด แค่ฉันได้อยู่กับเธอ คำว่า怎样แปลว่าอย่างไร คำว่าโต้แปลว่าทั้งหมด และคำว่าข่าวแปลว่าดี怎样都好จึงแปลว่า จะอย่างไรก็ดีไปหมด明天我陪你一起去学校。明天我陪你一起去学校。明天我陪你一起去学校。พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนกับเธอ คำว่า明天แปลว่าพรุ่งนี้我陪你เป็นเพื่อนเธอ อยู่กับเธอ คำว่า一起แปลว่าด้วย ด้วยกัน หมายถึงการทำกริยาต่างๆด้วยกัน และคำว่า学校学校แปลว่าโรงเรียน去学校แปลว่าไปโรงเรียน明天我陪你一起去学校พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนกับเธอ พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนเป็นเพื่อนเธอ他陪老板去见客户。他陪老板去见客户。他陪老板去见客户。เขาไปพบลูกค้ากับเจ้านาย คำว่าเหลาป่าน คำนี้แปลว่าเจ้านาย บอส นะคะ หรือว่าถ้าเป็นร้านค้า เจ้าของร้านเราก็สามารถเรียกว่าเหลาป่านก็ได้ค่ะ ชี่เจียน ไปพบ มาจากคำว่าเจียนที่แปลว่าพบนะคะ และคำว่าเคอคู่ แปลว่าลูกค้า妹妹陪你到白头。妹妹陪你到白头。妹妹陪你到白头。น้องสาวจะอยู่กับพี่จนแก่เฒ่า อันนี้แอดเอามาจากเพลงที่เคยแปลเอาไว้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากฟังก็คลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ คำว่าเม่เมแปลว่าน้องสาว คำนี้ยังสามารถใช้เรียกสำหรับคู่รักได้ด้วยนะคะ 陪你แปลว่าอยู่กับเธอ เคียงข้างเธอ แต่ว่าให้เข้ากับคำว่าน้องสาวนะคะ แอดก็เลยแปลว่าอยู่กับพี่ คำว่าเต้าแปลว่าถึง จนถึง และคำว่าปายโถ คำนี้แปลว่าหัวขาวหรือว่าผมขาวนะคะ หมายถึงแก่เฒ่านั่นเองค่ะ